วันนี้พี่จะพาน้องนนท์ไปธุรกิจปั๊ม ของถนัดเธอไงยะนะ
เขาชอบงานซอฟๆโอ้ย
ได้ยัง ได้ยังได้ยัง
โอ้
นี่
สวยมาก สวัสดีครับพบกับรายการที่จะพาทุกท่านไปทัวร์ธุรกิจทั่วโคราช
สวัสดีค่ะ Korat Society ธุรกิจไหนดีธุรกิจไหนที่ว่าเด็ดบอกพวกเราสองคนมาค่ะเราสองคนจะตามไปส่องไปเสาะหาคุณให้ถึงที่เลยค่ะ
ครับ แต่เดี๋ยววันนี้ชุดสวย
ก็เราสองคนนะคะวันนี้ได้ผู้สนับสนุนหลักจากร้าน
ครับผม
Kelly and Klein ค่ะ
Psycho. She got me going down, down, down. Got me living on a tightrope.
วันนี้พี่จะพาน้องนนท์ไปธุรกิจปั๊มปั๊ม ของถนัดเธอไงยะ
ว้ายพี่เพแกก็ไม่บอกก่อนเนาะเมื่อกี้ฉันก็เพิ่งแวะปั๊มมา
ไม่ใช่อย่างนั้นนนท์
อ่ะยังไง
ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะคะวันนี้พี่จะพาน้องนนท์มาทำความรู้จักกับธุรกิจ
ครับ
ร้านตราปั๊มค่ะ
โอ้โห
ฉันจะบอกให้นะแกที่เนี่ยร้าน124
ว่า
House เขาเป็นอาณาจักรแห่งตรายาง
โอ้โห
รับผลิตแล้วก็ตรายางคุณภาพครบครันทั้งแบบสั่งทำ One Stop Service คิดถึงตรายางต้อง124 House เท่านั้นยะ
จริงไหมพี่แพร
จริงสิ อาณาจักรแห่งตรายางนนท์ดูก่อน
ใช่พี่แพร
เฮ้ยมันทำไมมันเยอะแล้วลานตาแบบนี้วะเนี่ย
มากล่าสุดนะพี่แพรนนไปซื้อข้อมูลมาเขาใช้ยางนำเข้าจากต่างประเทศไว้ คุณภาพนะปั๊มอึดปั๊มทน ปั๊มนานปั๊มทั้งวี่ทั้งวันยังไงก็ไม่บ้ง
สมชื่อ One Stop Service
ใช่
124 House ปั๊มทน
เขาอยู่คู่กับเมืองโคราชมายาวนานถึง30
30 ปี อันนี้ก็ไฟแช็กอันนี้ก็โปเกมอนอันนี้ก็
อุ้ยนนท์ชอบอันเนี้ยน้องมีมงกุฎด้วยพี่แพร
อะไร รุ่นนี้
ใช่
ตายางรุ่นนี้เขาบอกมีไฟด้วยนะ
คีมีหนูโตมากเลย เฮ้ยปลุกปุ๊บน้องตื่น่
ตื
อุ้ย
น ชัดไหม
อันนี้เป็นตายางที่น่ารัก
คือใครที่ชอบสะสมใครที่ชอบแต่งโต๊ะทำงานก็คือจัดน้อง
ครับ
มุ้งเรียกว่ามงกุฎแล้วกันเนาะ
เนาะ
แบบมุมมี่มุมมี่มุมมี่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนนท์ว่าเอาอันเนี้ยเอาไปประดับโต๊ะทำงานได้น่ารัก
ก็คือไม่ได้เอาไว้ใช้เอาไว้โชว์ค่ะรุ่นนี้
ใช่ ใช่ครับของบางอย่างเรามีไว้ใช้กับมีไว้โชว์
ใช่ใช่อย่างเช่นตัวนี้ไอตัวนี้นะคะเป็นแบบมีหมึกในตัวน้องนนท์ก็คือปั๊มไม่ได้เลยจะปั๊ม
อ่า เออ เออ เออ
เฮ้ย
ของเขาปั๊มเบาๆก็ติดแล้วพี่แพรมาเดี๋ยวต่อไปครับพี่แพรเรามาลองอันนี้ดีกว่า
อะไร อันใหญ่พี่ชอบอันใหญ่
อันใหญ่ใช่ที่เขาบอกว่ามันมีหมึกในตัวมันในตัวยังไง
เบาๆใช่ไหมคะ
เบาๆอย่าแรง
วิตัวนี้ชัดน่ะ
ตายางรุ่นแบบนี้ที่นี่เขาทำแบบนี้ได้ด้วยนะพี่แพรเป็น
อะไร
QR code
ขอสแกนหน่อยค่ะ รุ่นนี้คือเดี๋ยวนี้นะอะไรก็ QR code หมดแหละตายางตาปั๊มก็ทำเป็น
เออ เออ
QR code หมด
เออไม่ตาสีตาสานะจ๊ะ
ใช่
ลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เลยว่าอยากให้ QR code ตรงนี้เป็นแบบไหนทางร้านเขารับออกแบบฟรีด้วยนะจ๊ะ
รับออกแบบฟรีหรือถ้าคิดไม่ออกก็มาปรึกษากับทางทีมที่อยู่ร้านได้เลยนะคะทุกคน
ถูกต้องครับ one stop service จริงๆ
ใช่ของก็ดีส่งฟรีอีกต่างหากนน
ของก็ฟรีไม่โดนได้ไง
อ่ะถ้าอย่างนี้คือฉันก็ปั๊มตลอดปีปั๊มทั้งปีทั้งชาติแหละถ้าของฟรีเลยอ่ะหมึกอ่ะหมึกก็ใช้ได้ดีใช่ไหม
เออเออ เออ มีคนกระซิบมาบอกว่าคุณหมอพยาบาลใช้กันเยอะมาก
ว่า ฉีดยาได้เหรออันเนี้ยหมอพยาบาลใช้เนี่ยฉีดยาได้เหรอหรือไงฮะ
<laughs> มันฉีดยาไม่ได้พี่แพ้แต่มันพกพาง่ายเพราะมันหนีบที่
อ๋อเอออ๋อนี่
เสื้อกาวได้นู่นนี่นั่น
ใช่นี่ได้เพราะถึงเวลาอุ๊ยเซ็นเอกสารหน่อยค่ะ
นี่คุณหมอก็ปั๊มลงปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อ๋อแล้วก็เก็บได้พกพาสะดวกเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนี้เขามีตรายางที่ปั๊มลงไอเนี้ยไอถาดพลาสติกได้
ว่า ที่นี่เขามีมานานแล้วจ้า
ไม่คือเขาก็มีติดสติกเกอร์อะไรไม่ใช่หรอเจ๊ก็เกิดทันแค่สติกเกอร์เนาะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีตรายางแบบไอ้นี่แล้วเนาะ
เอาจริงๆสติกเกอร์อ่ะแกลองนับต้นทุนสิแกขายของ5 บาท10 บาทสติกเกอร์กินไปแล้ว3 บาท40อันเนี้ยลงทุนครั้งเดียวใช้ได้เลยฟรีๆใช่เติมหมึกเขาฟรี
อ๋อเติมหมึกได้ด้วยอ๋อ เอาสักอันหน่อยนะปั๊มสักอันหน่อยไหม
อ่ะ เอาสักอันเอาอันนี้นี่มันชอบสีชมพู
อ๋อโอเค เอ้ยแล้วทำไมอันนี้มันถึงปั๊มลงพลาสติกได้ล่ะ
ลอง เพราะมันเป็นหมึกชนิดพิเศษเป็นหมึกเคมีแบบเข้มข้น
แสดงว่าโดนน้ำได้
โดนน้ำได้
ไม่ลบ
ไม่ลบ
มาอยากปั๊มแล้วเว้ยเดี๋ยวไม่รู้จัก
แล้วเราก็ปั๊มลงตรงนี้
แป๊บหนึ่งซีตรงไหนตรงไหนอาตรงไหนตรงไหนตรงนี้ได้เหรอ
ลงมือเบาๆ
ลงมือเบาๆนะ
เขาชอบงานซอฟๆโอ้ย
ได้ยัง
หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ
ได้ยังได้ยัง
โอ้
นี่
สวยมาก
ไม่ต้องติดสติกเกอร์เลย
ถูก
เป็นยังไงบ้างน้องนนท์มาที่นี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่เห็นปั๊มเอาปั๊ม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 สะใจไปเลยอะด
ก็คนมันปั๊มทุกวันนะเนาะ
ี อะไรปั๊มทุกวัน
ก็ที่ทำงานนงเขาปั๊มเช้าปั๊มเย็นปั๊มจนฟ้าเหลืองก็นนจะต้องมาหาคนช่วยปั๊มอยู่นี่ไง
ไม่ต้องไปหาตัวช่วยที่ไหนเธอมานี่เลย
ว่า
124 House อาณาจักรแห่งตรายางเธอจะเอาแบบไหนจ๊ะจะออกแบบเองหรือให้เขาออกแบบให้มาที่นี่เลยค่ะครบจบที่เดียว
โว้
one stop service
โอ้
ใช่ร้านตั้งอยู่ที่
สี่แยกเต็กฮะพอถึงแยกเต็กฮะปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายตรงข้ามวัดนี่เลยวัดแจ้งใน
วัดแจ้งไหนคือมองเห็นป้ายเลยติดถนนใหญ่
มองเห็นเลยมองเห็นเลยติดกับประกันภัยใหญ่ๆโตๆจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บบริการทุกระดับประทับใจแน่นอน
มองเห็นชัดแน่นอนใช่ทุกคน ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่มาไม่ถูกนะก็
ครับ
เข้าไปติดต่อทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @124house มีแอดนำหน้าด้วยนะคะหรือเข้าไปที่
ครับ
Facebook Fanpage รับทำตายาง by 124 house ค่ะ เข้าไปเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสู้โควิด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ซื้อชิ้นเดียวก็ส่งฟรี
ชิ้นเดียวก็ส่งฟรี
ใช่ครับ
มาเลยอย่ารอช้า 124 House อ่ะแล้ววันนี้ก็เต็มอิ่มเต็มมือนะเนี่ย ได้ของกลับบ้านเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากนิดนึง
ฝากนิดนึงฝากว่า
ใจดีเอ้ย
สวยๆแล้วหล่ออย่างนี้สวยๆดูดีอย่างนี้นะคะ เสื้อผ้าจากร้าน
Kelly and Klein ค่ะ
คลิปหน้านนท์กับพี่แพรจะพาไปชมธุรกิจ
จ้ะ ค่ะ
หรือว่าห้างร้านไหนติดตามกันที่ EP หน้า
จ้ะ
สำหรับวันนี้
เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ